ดูอะค่ะ เดินดูใช้เวลาประมาณ 10 นาที ระหว่างเดินดูลองพิจารณาครุ่นคิดถึงความหมาย ฮะ ไม่ใช่คำถามใช่ไหมคะ ก็ลอง ครุ่นคิดนะถึงความหมายถึงสิ่งที่เราเห็นว่ามันมีความหมายยังไงนะคะ แล้วก็อาจจะมองเชื่อมกลับไปว่าแล้วมันเกี่ยวข้องกับตัวเราเองยังไง ค่ะ แล้วสุดท้ายอาจจะเลือกมาหนึ่งภาพแล้วก็มาสะท้อนในวง ว่าเราเห็นอะไรนะคะ ลุกกันดีกว่าค่ะ
มันคือการ ขอ assessment ใช่ไหมครับประเมิน
เต็มเต็ม เรื่องของเขาคืออะไร กับ self empowerment
ก่อนที่จะมาสะท้อนกันนะคะ มีอะไรให้เล่นกัน
ที่ต้องอยู่ร่วมกันกับในระบบเศรษฐกิจกับการที่เขาทำอย่างมีคุณภาพมากๆมันจะอยู่ balance กันได้ยังไง บอกว่าถ้าเกิดจะเลือกมันใน choice ที่เป็นมาทางในระบบเศรษฐกิจเนี่ยยังไงก็ตามคุณก็ต้อง keep อีกที่เป็นก้อนอีกสีนึงที่มีเล็กๆอยู่ครับเอาไว้ให้ได้เลยหรือว่าถ้าเกิดมาในเชิงทางนี้ค่อนมาทางนี้หน่อยเนี่ยมันก็จะต้อง keep ของฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเอาไว้ให้ได้ด้วยเช่นกันแล้วนี้เสร็จปุ๊บถ้าเกิดมันรวมกันเป็น ทั้งสองอันแล้วเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นก้อนที่มันเป็น balance
อืม
อะไรเงี้ยครับผมว่าก็น่าสนใจนอกจากข้าวผมจะมาใช้อย่างอื่นได้ด้วยมีผลทางการเกษตรเป็นไงครับชอบ สมมติว่าเราบอกว่าเราเป็น alternative ใช่ไหมครับ
อืม
ในขณะเดียวกันถ้าเป็น alternative ก็ต้องมีจุดที่เป็น commercial
อืม
ถ้าจะเป็น commercial คุณก็จำเป็นต้องมีแก่นมีสาระเช่นเดียวกันกับงาน fine art ไม่งั้นเนี่ยละครคุณก็ไม่มีคุณค่า มันก็จะทำให้
อืม
เป็น balance หรือถ้าดีที่สุด ก็คือรวมมวลหยินหยาง แล้วมันจะกลายเป็นละครที่เข้าถึงทุกคนได้ด้วย แล้วก็ขณะเดียวกัน ก็มีแก่น ด้วย
อืม
ได้ keep balance ได้ทั้งคู่เนี่ยอันนี้ผมคิดว่าสำหรับตัวผมเองอ่ะ ตัวหยินหยางที่เป็นภาพสมบูรณ์เนี่ยเป็นอะไรที่ผมสนใจผมคงไม่คิดที่จะไปในทิศทางเดียวหรือแยกไปแล้ว keep แค่จุดเล็กๆแต่อยากให้มัน balance กันทั้งคู่จริงๆแล้วตรงนั้นจะคงทำให้มันมีคุณค่า
อะไรครับตัว self fulfillment บวกกับ technology knowledge แล้วกลายเป็น collective individual change
อืม
ก็คือการที่ เขาพูดว่ามันเป็นการที่ คนที่เติมเต็มสิ่งที่ตัวเองฝันได้กับ
อืม
ผนวกกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ จนออกมาเป็นการ กระบวนการการเปลี่ยนความคิดที่ตัวบุคคล
อืม
ซึ่งอันนี้มันเป็น เรื่องที่ ถ้าเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของสังคมเป็นสิ่งที่สังคมมองข้ามผมคิดว่าภาพรวมปัญหาคือคนส่วนมากคือหน้าที่ทำงานคืออย่างนี้
อืม
แต่ปัญหาจริงๆเกิดจากความคิดของคนความคิดของตัวแต่ละบุคคลที่แตกต่างกัน
อืม
ดังนั้นการเปลี่ยนความคิดที่ให้เป็นความคิดเดียวกันนั่นคือวิธีแก้ปัญหา ซึ่งที่ผมชอบตรงนี้และคิดว่าตรงกับตัวผมเพราะว่าที่ผมกำลังทำสื่อออกมาภายใน ช่วงกลางปีหน้าก็คือผมพูดเรื่องการเปลี่ยนความคิดพอดีแล้วตัวต่อตัวบุคคลพอดีทั้งเปลี่ยนความคิดทางด้าน การเอาชนะกันทางด้านความเหลื่อมล้ำและทางด้านการอยู่นิ่งเฉย อะไรอย่างเงี้ยก็คือผมเลยรู้ว่าโอเค เขามองจุดเดียวกับผมเขาเห็นจุดเดียวกันว่าปัญหาของสังคมอ่ะมันไม่ใช่ แค่คนใดคนหนึ่งแต่มันคือความคิดของทุกคน
อืม
นะครับ
สะท้อนความรู้สึกเนี่ยเรามี point อะไรที่เราอยากจะเสริมหรือเราอยากจะพูดคุยต่อเนี่ยที่รู้สึกสนใจต่อก็สามารถทำได้เลยนะคะ
ครับ ด้านหลังเนี่ยฮะ มัน คือผมรู้สึกว่ามันเป็นการผสานของคู่ขัดแย้ง ที่จริงๆแล้วมันมีขอบเดียวกันอะ แต่ถ้าหากว่าทั้งสองอย่างอะมันจะเป็นคู่ขัดแย้งกันแต่ความจริงมันเป็นสิ่งที่ มันไม่ได้แยกออกจากกันชัดเจนนะฮะประมาณนี้ซึ่ง ผมมองว่ามันเป็น อันเนี้ยแบบถ้าหากว่าถามว่ามันแบบ มันเกี่ยวข้องกับผมหรือว่าผม มันถูกใจผมยังไงเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นความเรียบง่ายที่มัน เรียบง่ายเพื่อไม่ใช่เพื่อที่จะเรียบง่ายอะฮะแต่ว่ามันเป็นการที่เรียบง่ายเพื่อที่จะให้สิ่งที่มันดีกว่า อย่างเรื่องคู่ขัดแย้งนะฮะอย่าง <coughs> ก็อธิบายได้อย่างก็คือว่า ถ้าหากว่าอย่างในสังคมนะฮะมันก็จะมีคู่ขัดแย้งอยู่ ซึ่ง ในคู่ขัดแย้งในด้านหนึ่งมันก็จะมีอีกมุมมองความคิดหนึ่งที่ไม่ได้แบบ สุดโต่งไปในทางนั้นซะทีเดียว แบบเนี้ยฮะ ก็ มันเหมือนเป็นการที่เราต้องมา เปิด อะไรบางอย่างที่มันเป็นสิ่งที่มัน ขวางอยู่สิ่งที่เป็นอะไรที่เป็นเหมือนเป็นอคติอะไรประมาณนี้ก็สลัดมันออกไปก็น่าจะเป็นอะไรที่ช่วยให้ เส้นวงนอกนะฮะความจริงมันเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยมันก็จะทำให้มันเข้ากันได้ประมาณนั้นนะฮะ ผมว่ามันน่าจะเป็นการเปิด ก็ น่าจะคล้ายๆกับ scenario ที่แบบว่าโอเค ได้พูดคุยได้ทำความเข้าใจซึ่งกันและกันได้เปิดกันอย่างเงี้ยฮะก็ประมาณนี้ครับ
ข้าวเป็นสุข คือจริงๆมองหลายๆอันก็จะคล้ายๆกันนะฮะแล้วก็แต่อันเนี้ยคือ <laughs> ด้วยความว่ามันจำไม่ได้ด้วยว่าครั้งที่แล้วอธิบายยังไงแต่ครั้งนี้ก็ โอเคเราก็มามองในมุมของที่เรามองเข้าไปที่เขาจะฟังสื่อผมมองว่าภาพนี้มันไม่มีขาวมีดำอะฮะเหมือนกับว่า คราบที่เป็นขาวผืนใหญ่หรือดำผืนใหญ่เนี่ย คือเหมือนกับว่าสื่อว่าถ้าเรามองเข้าไปลึกๆจริงๆหรือ ใคร่ครวญลงไปจริงๆ มันก็อาจจะเห็นสิ่งที่ ดำอยู่ในขาวแล้วก็ขาวอยู่ในดำพูดง่ายๆก็คือมันไม่มีขาวมีดำไม่มีผิดและไม่มีถูกนั่นเหมือนกับผมกำลัง สะท้อนว่ามันเหมือนกับว่าในสังคมอะฮะ ถ้าเรา หาว่าใครถูกใครผิดหรือ อะไรใช่ไม่ใช่เนี่ยมันจะเป็นสังคมที่ก็อยู่ในท่ามกลางความขัดแย้งหรือความแตกต่างไปโดยที่แบบมันเส้นขนานไม่มีแบบทางที่จะแบบสามารถมาร่วมกันได้นั้นภาพนี้สะท้อนว่าโอเค ให้มองข้ามสิ่งเหล่านั้นไปที่มันตรงกันข้ามกันแต่ว่ายังไงให้เราสามารถอยู่ด้วยกันร่วมกันได้ในท่ามกลางความแตกต่างตรงนี้ โดยการที่ ไม่มองแค่ภาพหยาบนะฮะแต่ กระบวนการ dialogue อะไรเงี้ยอาจจะเป็นกระบวนการหนึ่งเหมือน scenario ที่เราทำเนี่ยคือการพูดคุยอาจจะเป็นการที่เราทำให้เราลึกลงไป ในปัญหานั้นแล้วก็หรือมองภาพนั้นที่เปลี่ยนไปอะไรเงี้ยเข้าใจมากขึ้น ครับ
กันแต่ว่าจริงๆมันเอื้อซึ่งกันและกันแล้วมันเชื่อมโยง
มันหมุน
อืม
มันเป็นพลวัต
อืม
ยืน
รูปนั้นนะคะ flexible ลุง <laughs> คิดว่าเขามองเรื่อง เขาให้ความสนใจกับเรื่อง องค์รวมทางสังคมวัฒนธรรม ซึ่งจริงๆแล้วมันคือสิ่งที่เราต้องเผชิญกันอยู่ทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตามทุกอย่างมีองค์ประกอบพวกนี้อยู่ แล้วมัน สิ่งเหล่านี้ค่ะมันคือสิ่งที่ เป็นปัจจัยในการเปลี่ยนแปลงวิธีการดำเนินชีวิตของเราได้ในอนาคต คือ เมื่อก่อนมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ ปัจจุบันมันเป็นแบบนี้ อนาคตมันก็จะเป็นอีกแบบนึง คือมันขึ้นอยู่กับว่า ปัจจุบันเราทำมันยังไงอะค่ะ คือ เราทุกคนในสังคมที่อยู่ร่วมกัน จะบังคับให้มันไปเป็นไปในทิศทางไหนค่ะ
แล้ว
ค่ะคือ ที่มีความหมายก็เพราะว่า ลงสนใจพวกเรื่องอย่างเงี้ยค่ะเรื่องการเมืองประวัติศาสตร์ เรื่อง มันเป็นองค์ประกอบในการที่เราจะศึกษามนุษย์คนหนึ่งศึกษาสังคมสังคมหนึ่งตามแบบ มนุษยวิทยาค่ะ
อย่างผมก็จริงๆชอบรูปเนี้ยสุดครับ สัญลักษณ์ของเต๋าเนี้ย คือจริงๆจริงเต่ามันก็คือวิถีทางอยู่แล้วครับแล้วก็ที่ชอบรูปนี้เพราะว่า บางทีรู้สึกว่า อันอื่นๆมันค่อนข้างจะ fix กับนิยามไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเป็นรูปนี้มันเหมือนกับว่า คือเต่ามันคือวิถีของโลกอยู่แล้วครับมัน พอโลกเรามันเป็นสมดุล dynamic แทบจะทั้งหมดเลย มันคือมันไม่มีสิ่งใดอยู่นิ่งโดยแท้จริงอะ มันก็จะกวัดแกว่งอยู่ระหว่างของสองข้างนะแล้วแบบว่าเพราะมันเป็นภาพที่ ในทั้งหมดมันเป็นภาพที่ปลายเปิดที่สุดอะครับมันก็จะลิงก์กับก้อนความเชื่อของแต่ละคนได้ ก็เลยรู้สึกว่าชอบภาพนี้สุดครับ
แต่ว่าพยายามตีความหมาย ให้มัน ใหม่กว่าของคราวที่แล้วครับที่ว่า คือความฝันปราสาททรายซีซั่น2 <laughs> ซีซั่น1ก็จะเห็นอยู่ในคลิปนะฮะแล้วก็จะดูดีหน่อยซีซั่น2เวลาวาดน้อยแต่ทีนี้ ความหมายของอันนี้ฮะก็คือหมายถึงว่าคลื่นที่มาซัดปราสาท ภาพซ้ายเนี่ย อธิบายหมดเลยเพราะวาดเอง <laughs> ภาพซ้ายมันคือ barrier ที่มีเป็นภูมิคุ้มกันอันขวาคือ ไม่มีภูมิคุ้มกันก็ปราสาททลายแต่ทีนี้ อยากมองให้ลึกไปกว่าแค่ อันนี้เป็นดีหรืออันนี้เป็นลบอะไรเงี้ยครับ ปราสาททรายที่มันดูมั่นคงสวยงามมันก็ดูดีเพราะมันมีภูมิคุ้มกันคลื่นไม่มาซัดแต่อีกทางนึงเนี่ย เมื่อคลื่นมากระทบปราสาทแล้วปราสาททรายมันทลายลงมา ความยิ่งใหญ่ อะไรอาจจะหายไปแต่มันก็มีคุณค่าของตัวมันเองในคลื่นที่มากระทบมันก็อาจจะเป็นบริบทของสังคมที่เปลี่ยนไปในอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่ง คงไม่ตีความว่ามันจะดีหรือเลวแน่นอนมันก็ไม่ว่าปราสาททรายมันยังอยู่มันก็มีคนที่ได้ผลกระทบปราสาททรายมันทลายลงคนที่ได้ผลกระทบก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็มองอย่างนี้ก็เหมือนที่แล้ว ผมเชื่อมโยงกับตัวเองด้วยนะว่า ไม่ว่าอนาคตเราจะเลือกเดินไปทางไหนฮะ จะเลือกเป็นแบบเพื่อสังคมหรือเพื่อตัวเองหรือ อะไรก็ตามเนี่ยฮะมันก็จะเกิด รูปแบบที่ไม่ได้คิดว่า มันจะต้องดีหรือร้ายมันก็มีทุกอย่างผสมปนเปไป ด้วยกันประมาณนี้
นี้ รู้สึก คือมันเป็นอะไรที่ เป็นความเชื่อของจันอยู่แล้วอย่างหนึ่งเหมือนเมื่อเช้าที่พูดก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเติบโตในขณะที่เรากำลังเติบโตเรากำลัง ให้ ใช้เทคโนโลยีนี่จันคิดว่ามันน่าจะเป็นทุกอย่างอะค่ะคือไม่ใช่แค่เทคโนโลยีกล้องถ่ายรูป คอมพิวเตอร์หรือว่าหุ่นยนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จันคิดว่ามันเป็นทุกอย่างมันเป็นต้นไม้มันเป็นทรัพยากรมันเป็นคนอื่นๆที่อยู่รอบๆตัวเราอะ มันมาเติมเต็มเราทำให้เรากลายเป็นคน ก็คือผลลัพธ์สุดท้าย อย่างเงี้ยค่ะ
ภาพนั้นนะคะ อาจจะงงแต่ว่า จะเห็นวงกลมเล็กๆที่อยู่นอกวงกลมใหญ่ใช่ไหมคะก็คือว่า ก็คือเปรียบได้ก็คือ อีก2 ปีอะค่ะมันจะมี มันคือตอนนั้นเราไม่ได้พูดถึงเรื่องว่าคือเราไม่ได้พูดถึงเรื่องว่าในสังคมไทยมันเกิดอะไรขึ้นนะคะแต่เราคุยกันเรื่องว่าในสังคมวงกว้างอะค่ะก็คือมันจะอาเซียนแล้วอีก2 ปีก็คือ ในความเป็นอาเซียนนะคะคือ คิดว่า มันจะมีนอกจากความสวยงามนอกจากด้านเศรษฐกิจนอกจากอะไรหลายๆอย่าง ที่เราได้ยินผ่านสื่อนะคะ อาจจะจริงบ้างไม่จริงบ้างก็แล้วแต่แต่คือ ในความเป็นอาเซียนนะคะถ้าเห็นอย่างหนึ่งคือ แต่ละประเทศนะคะ มันจะมีปัญหาที่เป็นของประเทศนั้นเองไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านชาติพันธุ์ปัญหาการศึกษาปัญหาด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมอะไรวุ่นวายที่เรารับรู้อยู่ แต่ในประเทศอื่นมันก็มีเหมือนกัน แล้วทีนี้ความเชื่อมโยงของแต่ละประเทศก็คือ การเชื่อมโยงในเรื่องของวัฒนธรรมแล้วก็เชื่อมโยงปัญหาที่คล้ายคลึงกันถ้ามองว่าต่อไปในอนาคตนะคะ เหมือนปัญหาที่ดินอะไรแบบนี้ ปัญหาที่ดินปัญหาเรื่องการศึกษามันก็ไม่ใช่ว่าจะพูดกันในวงของประเทศไทยแต่มันเป็นการถกกันระหว่างประเทศ10 ประเทศที่อยู่ในอาเซียนมันเป็นปัญหาระดับอาเซียนไปแล้วแล้ว การแก้ปัญหามันก็จะถูกเชื่อมโยงกันค่ะ
อันนี้ขอเสริมนะครับเรื่องของคนไม่ค่อยรู้คนคิดว่ามีแต่ข้อดีแต่พอทำออกมาแล้วปัญหามันเยอะมากทั้งเรื่อง ความแออัด เรื่องชุมชนสลัมเรื่องปัญหายาเสพติดเรื่องความไม่เข้าใจวัฒนธรรม ผมเลยก็อยากจะแชร์ให้เราดูกัน
อืม
ครับก็คือสิ่งวันนี้
แล้วสงสัยอย่างหนึ่งสมมติว่าพอเปิด AEC แล้วอย่างเงี้ย อย่างที่มันจะมีช่วงที่มันเกิด conflict เกิด tension หรือว่าอย่างเงี้ยแล้วถ้าสมมติ มองไปอีกอะค่ะ คิดว่ามันจะเกิดคือ
ไปถึงอนาคต
ใช่มองเกินอนาคตจากนั้นอีก
จากนั้นอีก ในตัวของเว็บข้อมูล AEC เองจะมี การพิจิตการคาดการณ์ไว้ว่าจะเป็นยังไงแต่ว่ามันยังไม่มีสรุปแน่นอนครับจะมีคาดการณ์ไว้แล้วว่าคือทุกปัญหาที่กล่าวมาหนักขึ้นกว่าเดิม คือการแก้ปัญหามันยังไม่มีเพราะว่าจาก เอาจริงแล้ว AEC ทั้งหมดที่ผมดูมามันยังไม่ได้พร้อมจะใช้งานด้วยซ้ำในเรื่องความลงตัวกับวัฒนธรรมต่างๆแม้ง่ายๆเลยสกุลเงินมันยังไม่มีสกุลกลางเลยในเมื่อบอกว่าคุณเป็น free trade area แต่คุณไม่มีสกุลเงินกลาง มันปัญหามันเยอะครับแล้วที่ผมดูคือ การแก้ปัญหามันยังไม่คือคนมันพูดถึงข้อดีไปหมดเลยจนมันไม่พูดถึงปัญหา มันเลยไม่มีใครคิดออกมาแก้ปัญหาจนผมยังกลัวเลยว่าวันที่เปิดขึ้นมาแล้วอะ นั่นแหละมันจะคนมันจะรับไม่ทันกับปัญหาที่เกิดขึ้น เนี่ยครับ ก็เราก็ควรเตือนเรื่องนี้กันพอสมควร
ค่ะก็เสริมจากข้อมูลที่เราได้รู้มานะคะผ่านการพูดคุยแลกเปลี่ยนกับพี่น้องในพื้นที่มันคุณครูจากพม่าแล้วก็มีจากเวียดนามอะไรแบบนี้ค่ะ คือเราพบว่า คนในประเทศที่จะมาร่วมเป็น AEC ด้วยกันนะคะคือเขาคำนึงถึงว่าต่อไปในอนาคตอะค่ะ เหมือนปัญหาอะไรแบบนี้มันถ้าพูดถึงเรื่องการลงทุนมันจะง่ายขึ้นการเดินทางมันจะง่ายขึ้นแต่ทีนี้พอถามถึงเรื่องการลงทุนคือแบบ ก็เหมือนในประเทศไทยที่เป็นณปัจจุบันนี้ภาพของประเทศไทยก็คือ การสร้างเหมืองทองที่จังหวัดเลยใช่ไหมคะแล้วก็ที่พิจิตรคือแบบต่อไปเหมือนคนพม่าเองอ่ะคือได้ฉันมีโอกาสได้คุยกับคนพม่าที่เป็นครูเขาพูดภาษาไทยได้
ครับ ครับ
แล้วทีนี้เขาบอกว่าการสร้างท่าเรือน้ำลึกที่ทวายอะค่ะคือถ้าถามคนพม่าเอง เขาสนใจไหมคือเขาบอกว่าเขาสนใจนะแต่ว่าพอดูผลกระทบที่เกิดที่บ้านอยู่อ่ะคือเขา พูดไทยบ้างฝรั่งบ้างอะไรก็แต่คือเขาบอกผลกระทบที่บ้านคุณน่ะนะ ที่มาบตาพุดอะไรแบบเนี้ยเขารู้สึกกลัว เพราะเขาบอกว่ามัน7 เท่าของมาบตาพุดแล้วทีนี้ผลกระทบมันก็ จะเกิดขึ้นที่บ้านเขาอ่ะคือเขาเห็นแต่ละประเทศที่แบบที่เกิดการลงทุนแล้วมันล้มเหลวอ่ะแล้วทีนี้พอไปเกิดที่บ้านเขาบอกมันไม่สนุกเลยนะที่ คือ AEC รัฐบาลแต่ละประเทศก็จะบอกเนี่ยมันดีอย่างนั้นอย่างนี้ค้าขายเดินเข้าเดินออกในประเทศนั้นประเทศนี้ได้ง่ายแต่พอจริงๆแล้วถ้าไปฟังคนที่เป็นประชาชนที่จะได้รับผลกระทบจริงๆอ่ะคือเขารู้สึกไม่ยินดีรู้สึกแบบ แต่หลายคนอาจปฏิเสธไม่ได้เพราะมันเป็นโครงสร้าง
ครับ
คือเราไม่สามารถที่ไปแตะเชิงโครงสร้างนั้นได้แต่ถ้าถามว่า คนเวียดนามเองเขาต้องการเขื่อนชัยบุรีไหมเขาไม่ต้องการ คือหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าถ้าเป็นการก่อสร้างขนาดใหญ่คือชาวบ้านไม่ได้ต้องการแต่ พอเป็นโครงสร้างของรัฐอะค่ะพอเป็นการลงทุนระหว่างประเทศเหมือนไทยก็ happy ยินดีดีใจที่จะมีต่างประเทศเข้ามาแต่ไม่รู้ว่า ที่จริงแล้วอะมันเป็นการ มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวใช่ว่า
ครับใช่
มันน่ากลัวมาก
ว่า AEC นี่คือแต่ละประเทศจะได้ประโยชน์ในแต่ละด้านที่แตกต่างกันพอสมควร อย่างเรามีท่าสมมติมีท่าเรือทวายขึ้นมา คนที่รับประโยชน์จริงๆอาจจะไม่ใช่เจ้าของประเทศ แต่เป็นฝั่งที่ทำการค้าขายผ่านทางเรือ อย่าง ที่เขาบอกว่าจะมีการย้ายฐานเป็นฐานการผลิตเดียวไปอยู่ในประเทศประเทศหนึ่ง ซึ่ง นี้แปลว่าประเทศอื่นก็จะไม่มีฐานการผลิตในประเทศนั้นเลย แล้วกลายเป็นว่าแรงงานเหมือนพูดยังไงดีอะอีก มันเกิดการนำเข้า แรงงานไร้ฝีมือเพื่อมาใช้แรงงาน แต่แรงงานที่มีสมอง จะไม่อยู่ในอาเซียน อาจจะอยู่แต่จะไปอยู่ประเทศอื่น นี่คือปัญหาหลักที่จะเกิดขึ้นในไทยเหมือนกันคือปัญหาสมองไหล ในไทยเกิดปัญหาแน่นอนครับ เพราะว่าไทยต้องการแรงงานค่าแรงต่ำ แต่คนไทยต้องการเงินเดือนสูง ดังนั้นคนฉลาดไปหมดเลย สิงคโปร์แน่นอนยืมคนไทยไปหมด
ฟิลิปปินส์ด้วยค่ะเพราะว่าอย่างหนึ่งที่อันนี้แลกเปลี่ยนนะคะก็เคยคุยก็คือเขาบอกว่าอาชีพ ที่คนนิยมแล้วก็ตอนนี้กำลังเรียนกำลังแบบ แต่ละประเทศกำลังแบบให้คนเรียนนะคะก็คืออาชีพหมอคือแบบต่อไปนี่แบบ เขาเรียกอะไรอะค่าตอบแทนสูงมากแล้วฟิลิปปินส์ต้องการหมอ ใช่เพราะว่า จากที่คุยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เหมือน ที่ว่าค่ะก็คือ ตอนนี้ค่ะณตอนนี้เองอ่ะคือ เราคือถ้าไม่รู้สิถ้ารู้สึกกลัวนะกลัวอาเซียนกลัวแบบบอกไม่ถูกอ่ะ
ปอนทำข้อมูลมาก็จะ
ใช่ เดี๋ยวค่อยไปคุยกันนอกรอบ
ได้ ได้ถ้าใครอยาก
รู้สึกว่าพี่ต้องจะ <laughs>
ถ้าสมมติ
เดินมาหลายรอบแล้ว
ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวปอนส่งให้ดูได้เพราะปอนทำเป็นอินโฟกราฟิก ครับแต่ก็ต้องห้ามเผยแพร่ต่อว่าเป็นงานลูกค้า
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณ งั้นเดี๋ยวคนสุดท้าย
ก็ อ่ะครับเจ ทุกคนลืมหมดแล้ว ก็ ขอด้วย อินโฟอยากได้ <laughs> ครับก็ ก็จะมีครูพม่ามาสอนประวัติศาสตร์ไทยนะครับผม เตรียมตัวได้เลย พม่าชนะนเรศวรแน่ๆนะครับผม เอาละของผมเลือกภาพนู้นครับ ความฝันปราสาททรายซีซั่น2คือจริงบอกก่อนเลยไม่เข้าใจสักรูปเลยนะฮะ ไม่รู้เรื่องสักรูปเลย แล้วก็ <coughs> อาจจะอธิบายไม่ถูกแต่แบบ คือผมกำลังตีความหมายให้มันเข้ากับตัวเองอยู่ว่า ผมรู้สึกว่าปราสาททรายเหมือนกับจรวดพับของพี่อะไรครับชื่ออะไร พี่รัฐครับผมคือเหมือนกันคือ มันเกิดจากการสร้างจากความฝันของเด็ก อันนี้คือตีความจากมุมผมนะอาจจะไม่เกี่ยวกับคนวาดนะครับก็คือผมรู้สึกว่าปราสาททรายเนี่ยมีแต่เด็กๆไปนั่งเล่นก่อปราสาทกัน ผมเลยเปรียบปราสาททรายเนี่ยคือความฝันของเด็ก ส่วนเด็กที่มีภูมิคุ้มกันเนี่ยปลอดภัย เราอาจจะปลอดภัยบ้าง <laughs> จะมีภูมิคุ้มกัน แต่ส่วนที่ไม่มีภูมิคุ้มกันเนี่ย เมื่อเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วได้เจอปัญหาตึ๊ดๆตามนั้นอันนี้ผมคิดนะ ที่ผมตีความจากมันอย่างเรื่องบางเรื่องเช่น เรื่องที่ดินทำกิน สูญเสียที่ดินใช่ไหมครับมีเรื่องของการสูญเสียที่ดิน ก็เมื่อกี้ก็พูดกันอีกย้ำอีกทีหนึ่งก็เรื่องของ AEC ที่แออัดขึ้น ทั้งที่โลกทั้งใบ ผมว่ามนุษย์สามารถจัดสรรทุกคนเท่ากันแล้วก็เพียงพอด้วยซ้ำไป นะครับ ถ้าตรงนี้ เราต้องมีรัฐบาลเดียวให้ได้นะทั้งโลกไม่เกี่ยว <laughs> ครับผมก็ ประมาณนี้ครับที่ผมตีความก็แบบเป็นความฝันของเด็กๆแล้วก็ถ้าเด็กคนไหนที่ได้ มีภูมิคุ้มกันก็ โตขึ้นเขาอาจจะปลอดภัยจากผู้ใหญ่อันชั่วร้าย มัน โอ้โห แรงแรงหลายคนคือผมไปเจออันนึงมาคือ ก็ไปคุยเรื่องปัญหายาเสพติดนี่แหละครับแล้วก็บอกว่า อะไรนะครับอ๋อเล่าเป็นอบายมุขไม่ใช่ <laughs> โอ้ยเสียใจ คือ เรื่องยาเสพติดนี่แหละครับก็คุยกันว่าเอ๊ะจริงๆแล้วอีกตัวจริงๆแล้วงบประมาณเนี่ย ที่รณรงค์เรื่องยาเสพติดเนี่ยปีหนึ่ง หลายพันล้านนะ เอา10 ปีมารวมกันอาจจะปิดโรงงานนรกยานรกได้หลายโรงงานด้วยซ้ำไป ถูกไหม คือคุณเอาไปรณรงค์ในสิ่งที่มันไม่ได้ผลประโยชน์มันไม่ได้ ผลลัพธ์อย่างแท้จริงผมก็เลยมานั่งคุยกันว่าเอ๊ะจริงๆปัญหาเมื่อกี้ไม่เกี่ยวเมื่อกี้เล่าให้ฟังเฉยปัญหาของเด็กที่ติดยาจริงๆมันเกิดจากเด็กจริงไหม โอเคเด็กอาจจะเป็นคนขายด้วย แต่คนผลิตเป็นผู้ใหญ่ ถูกไหมฮะคือตอนนี้คนจะแบบเด็กติดยาเด็กติดยาจริงจริงปัญหาเกิดจาก ผู้ใหญ่ถ้าผู้ใหญ่ไม่ผลิต
อืม
ก็ไม่มียาให้เด็กเลย หรือเปล่า
ครับ
ผมโจมตีผู้ใหญ่อย่างเดียวไม่ต้องห่วงผมยังไม่โตผมยังปลอดภัยอยู่
ขอบคุณครับ
ครับประมาณนี้ครับเกี่ยวแล้วก็มันเกี่ยวข้องกับผมยังไงก็ผมยังเป็นเด็กครับผมก็ยังรู้สึกว่า ผมยังเป็นห่วงเด็กๆที่ยังไม่มีภูมิคุ้มกันเท่านั้นเองครับก็ ถ้าผมสามารถช่วยให้น้องมีภูมิคุ้มกันได้ผมก็ บอกน้องใส่ถุงยางซะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ครับขอบคุณครับ
โอเคครับโอเคครับ เกือบหล่อแล้วเมื่อกี้
ก็จะเห็นว่า